MuniPlus ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เสริมสร้างการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน และปรับสมดุลในร่างกาย ที่อุดมไปด้วยสารสกัดสำคัญจากธรรมชาติทั้ง 9 ชนิด เบอร์รี่ชิลเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และลดอาการอักเสบในร่างกาย Bell Fruit Powder ต้านอนุมูลอิสระ บำรุงผิวพรรณ Cinnamon Extract ต้านการอักเสบ มีส่วนช่วยในการลดคอเลสเตอรอล Cordyceps Extract มีส่วนช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการไหลเวียนของเลือด ช่วยให้ร่างกายได้รับออกซิเจนมากขึ้น ลดความเสี่ยงในการทำให้เลือดแข็งตัว Shiitake Extract กระตุ้นการทำงานของเม็ดเลือดขาวในการกำจัดแบคทีเรีย เชื้อโรค และไวรัส Rosemary Extract ช่วยชะลอการเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย ไวรัสต่างๆในร่างกาย และบรรเทาอาการเจ็บคอ Ginger Extract มีส่วนช่วยในการป้องกันเชื้อไวรัส Garlic Extract ช่วยกระตุ้นการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย Green Tea Extract ลดความเสี่ยงในการเกิดอาการอักเสบ ปรับสมดุลการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ผสมผสานวิตามินทั้ง 8 ชนิด MuniPlus ตัวช่วยบำรุงและเสริมสร้างการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย